มากนะครับมังกรทองจากนครสวรรค์ ลูกแก้วลอยมาแล้ว มังกร พ่นควันออกมาแล้วพี่น้อง โอ้ พี่มิเกลบอกฉันก็นครสวรรค์ด้วยเหมือนกัน ขอเชียร์หน่อย
คุณอาร์ตครับ มังกรก็มีแต่พ่นพิษนะครับมีพ่นควัน
โอ้ มาแล้วมาแล้วลูกแก้วลอยค้างปึ๊บปั๊บ มังกรหมอบลงมาครับ
ตกลงสู้ฟ้าหรือล็อก พ่นพ่นพ่นแล้ว
มองควันมาแล้วครับ
พ่นไฟแล้ว
โอ้ โอ้ไปมาแล้วครับไปมาแล้วไปมาแล้วลูกแก้ว ลูกแก้วจะรอดพ้นจากมังกรไปได้หรือเปล่า
นครสวรรค์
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 นครสวร
นครสวรรค์
รค์ เฮ้ย นี่ โอ้โห
นครสวรรค์เฮ้ย
เอ้ยอลังการนะครับ ตอนนี้ เด็กธรรมศาสตร์ก็คงสงสัยว่าโอ้โหจะทำไง งานกีฬามหาวิทยาลัยปีหน้าจะจัดยังไงให้ได้อย่างพันธมิตรจัดนะ มีทั้งไฟมีทั้งควันนะครับ โอ้
พันธมิตรสมุทรสาครนะคะที่จะกลับบ้านให้ไปรอบริเวณลานพญานาคเดี๋ยวนี้นะคะพันธมิตรสมุทรสาครที่จะกลับบ้านให้ไปรอบริเวณลานพญานาคเดี๋ยวนี้ค่ะ
ครับมังกร
การเมืองใหม่ค่ะ
การเมืองใหม่ไทยออกมาแล้วพี่น้องมังกรไทยการเมืองใหม่ ถึงเวลาแล้วใช่ไหมของการเมืองใหม่พี่น้องเอ้ย
แล้วครับ พี่น้องพันธมิตรครับเราเข้าสู่การเมืองใหม่แล้วครับ ต้องร่วมร่วมใจเป็นน้ำหนึ่งเดียวกันนะครับ
พันธมิตรสมุทรปราการนะครับ
ต้องร่วมใจ ครับเราต้องก้าวกลับเข้า
พันธมิตรสมุทรปราการให้ไป
สู่การเมืองใหม่ครับ
ที่ประตูแปดเดี๋ยวนี้เลยนะครับพันธมิตรสมุทรปราการประตูแปดหรือสิบแปด ประตูสิบแปดนะครับพันธมิตรสมุทรปราการนะครับ คงจะเป็นช่วงสุดท้ายของเวทีวันนี้นะครับพี่น้องอยู่ร่วมกันเป็นสักขีพยานอีกนิดหนึ่ง นะครับหลังจากเสร็จสิ้นการแสดงมังกรจากนครสวรรค์เราจะมาปิดเวทีร่วมกันนะครับ พันธมิตรชลบุรีให้ไปรอที่หน้าสวนน้ำพญานาคเดี๋ยวนี้เลยนะครับ พันธมิตรชลบุรีไปที่สวนน้ำพญานาค แต่ก็รออีกแป๊บหนึ่งก็ได้นะเดี๋ยวเราจะ ปิดเวทีร่วมกัน มังกรเริ่มลงแล้วนะครับ นี่เป็นการแสดงชุดสุดท้ายของเวทีวันนี้ครบรอบหนึ่งปีรำลึกการชุมนุมยกที่สองพันธมิตรประชาชนทุกเลยนะครับ กลางวันนี่ฝนตกกลางวันนี่แดดจัดมากนะครับ มาเย็นๆหัวค่ำฝนตก ซึ่งก็ย้อนรำลึกได้ดีมาก ยี่สิบห้า ที่ผ่านมา ยี่สิบห้า ปีนะครับ ใจของพี่น้องพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยครับ